ที่รักค่ะขอยืมสีหน่อยสิ
ไม่เอาเดี๋ยวทำหักอีก
งวดที่แล้วมึงก็ไม่ให้
มึงหุบปากไปเลย
ก็กูสีไม่พอ
วันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยแหละนั่นก็คือ
อ๋อนี่มันคุกกี้มาติเน่จากดืออาที่จะตามหามานานน่ะรถคุณแม่สายหอย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์ประหลาดคุกกี้พวกเราแปลง
แปลงร่าง
แรงร่าง
ร่าง ไทนานัส
ไทแรนโนซอร์
มาสเตอร์ดาน
ไทรเซราทอป
มาจากไหนวะเนี่ย
มึงไม่ต้องเสือกกูมาแค่3 คนกลับบ้านไปมึงอ่ะ
ก็กูอยากเล่นด้วย
ว้าเดี๋ยวเราทำไมกูเป็นสีชมพูเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงจะปีนขึ้นไปทำอะไร
เรามาช่วยแล้วจอบกิ๊ก
สีพิงค์
เจอดิจระเข้ฟาดหาง
โอ้ย
ไรเดอร์คิก
ก็ หยิบเหรียญทองช็อกโกแลตแล้วก็ชวง กลายเป็นจูบิจู เมกาโซรวมร่าง
แปลงเหี้ยอะไรไร้สาระไอ้สัส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้แย่แล้ว
เราจะไม่ยอมแพ้
ใช่แล้วเราจะต้องไม่ยอมแพ้
กันฉัน ทำไรฉัน
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายเองเอาเป็นว่านายช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวดูต้นทางให้ อะไรกูไปละ
เอาเสิร์ฟ
ได้เลย
เตะเป็นตะกร้อเลย
ชิบอาชาอาชาปวดหัวแล้วเออ
คุกกี้ หน้าเหมือนต้นไม้
อาจารย์ เรียกศูนย์ช่วยผมด้วย
คิดว่าขอความช่วยเหลือจากกูแล้วกูจะช่วยมึงยังไงขนาดตัวกูเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
กูตาย
ที่รัก หนีแล้ว
อย่าเพิ่งเรียกกูแดกอยู่
แล้วแต่มึงเลยละกันนะกูไปละ
เอาซะหน่อยไหมพี่ที่บ้านหนูมีเป็นโรงงาน
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio